เบบีมีฟันงอก หนูจะดูแลสุขภาพฟันและช่องปากให้ลูกได้ยังไง จริงๆแล้วค่ะ ไม่ว่าจะมีฟันหรือไม่มีฟันนะคะ ตั้งแต่น้องคลอดออกมาจากท้องแม่ค่ะ เราจะต้องเริ่มดูแลสุขภาพในช่องปากนะคะ วัยที่ยังไม่มีฟัน เราใช้ตัวผ้าก๊อซชุบน้ำสะอาด เช็ดบริเวณของเหงือกนะคะ และกระพุ้งแก้มรวมไปถึงลิ้นนะคะ และเมื่อน้องมีฟันแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องเริ่มแปรงฟันให้น้องตั้งแต่ซี่แรกเลยค่ะ โดยควรจะเลือกยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์ให้น้องนะคะ ปริมาณเนี่ยสำหรับช่วงของ หก เดือนเป็นต้นไปนะคะ หรือว่าในวัยที่น้องเริ่มมีฟันนั่นเอง เราจะใช้แค่แตะขนแปรงพอเห็นค่ะ แล้วเราก็แปรงเบาๆนะคะ บริเวณของฟันของน้องค่ะ และบริเวณของเหงือกนะคะ หรือช่องปากตรงบริเวณอื่นค่ะ เราก็สามารถใช้แปรงที่มีขนอ่อนนุ่มค่ะ ช่วยแปรงเบาๆได้นะคะ และใช้ผ้านะคะ ช่วยเช็ดออกนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ สุขภาพช่องปากของน้องค่ะ ก็จะดีได้ค่ะหากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ มีคำถามในการดูแลเด็กๆ หรือข้อสงสัยใดๆนะคะ สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วหมอเจินนะคะ จะตามมาช่วยตอบทุกคำถามค่ะ เรามาสร้างสังคมของพ่อแม่ที่มีความสุขและเลี้ยงลูกไปด้วยกันกับ Dodolove นะคะ
Dodo love.